สวัสดีครับผมช่องชื่อว่าตีนะครับวันนี้จะมาลงมอดโปเกมอนนะครับ แล้วก็อยู่กับ Minecraft PE หรือว่า Minecraft Bedrock นะครับก็เลย Let's go นี่ครับประมาณนี้นะครับ มันก็จะเกิดทำตามธรรมชาติด้วยนะครับ อันที่หนึ่งผมค่อยไปนะครับดูที่นี่ก่อน นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ทิ้งด้วยครับไม่มีอะไร ไปที่ชั้นสองกันเลยครับ ชั้นสองเขาไม่มีอะไรมากนะครับ น่าจะเป็นบ้านธรรมดา โอ้มีเตียงให้พร้อมด้วย โคตรดีเลยคุณดู ผมขอไปดูที่นู่นก่อนนะครับว่ามีอะไร ถ้ายินเสียงฝนก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ต้องสร้างบันไดก่อนดิ เดี๋ยวมีคนเดินมาอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับ ว้าเท่ว่ะ นี่คืออะไรมันอันนี้ก็คืออะไร อันนี้คืออะไรบ้างคนดู ขออนุญาตเข้านะครับ โอ้โหไม่ทำลายเลยวะ ตรงที่เข้าอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้ไงอ๋อเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนเดิมเลยครับคนดู โอ้โหไม่ก็โล่งโจ้งเลย โอเคครับมาดูกันมาดู นี่นะครับของพวกนี้นะ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูไข่ก่อนเลยนะครับ ผมก็จะรีวิวไม่หมดลงนะครับ อันนี้คืออะไรวะคุณดู อ๋อทุกคน น่าจะที่ใส่โปเกมอนนะดู ไปกันเลยครับ Let's go นี่คืออะไรบ้างคุณดู ตีไม่ได้ด้วย นี่ก็พูด คุณ อะไรนี่ ไม่มีอะไรนะครับ โอ้อะไรวะคุณดู ต่อไปก็ คน ทาเตานะทาเท่า หรือทาเท่าขายของนะครับ อ๋อตีไม่ได้ด้วย ให้มาเพื่อเรือ นี่ก็คนธรรมดานะครับ ให้พี่ไปก่อน นี่ครับ คือชุดผู้หญิง นี่คนผู้หญิงนะครับ ก็คือรถจักรยานนะครับ ที่ว่ามันดูปั่นได้ด้วย ปรับเวลาตอนเช้าก่อนนะครับ อย่าดิ้งนะอย่าดิ้งขอร้อง ให้พี่ไปก่อนให้พี่ไป ให้พี่แกนี่มาก็บอกกันมา อะไร ไป เฮ้ยเฮ้ยจักรยานเยอะจัง ผมขอทับคิวก่อนนะครับเพราะว่ามันเยอะเกิน ทับ จะได้หายหมดนะ คุณดูพี่น้องเอ้ย ตายกันตายหมด นี่ไงตายแล้ว อันนี้ก็คืออะไรไม่รู้นะครับ จะประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ก็คืออะไรไม่รู้นะครับ เปิดไม่ได้ด้วย นี่ก็ที่จับโปเกมอนนะครับ นี่คืออะไรวะคนดู อ๋อพวกซื้อของอะไรอย่างเงี้ย นี่ล่ะ เท่ป่ะคนดู สวัสดีครับชื่ออะไรครับชื่อตู่ใช่ไหมตืด ไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยว นี่เครื่องอะไรปะ เฮ้ยเท่ว่ะ มันได้ด้วยคุณไหมบุญได้ด้วยไหมวะ กีกะออกไป โอ้ไม่ได้ปะ อาจจะประมาณนี้เลยครับ พวกโปเกบอลนะ ผมไม่เห็นพวกสัตว์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ สักครู่นะครับ ขอ game mode 0ก่อน game mode 0เลือกข้างก็จะประมาณนี้นะครับ ต้องเสียคนตาเท่ามา เฮ้ย มียืนมือว่ะ เฮ้ยขอโปเกมอนหน่อยครับ โอ้ย อะไรครับน้อง โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ คนนั้นก็จะเอาคืนนะ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับ ตีไม่ได้ด้วย เกมโหมดหนึ่ง โอเคครับมาดูพวกนี้กันนะครับว่าทำอะไรได้บ้าง มันก็ครับสูตรมันก็ครับได้นะครับ นี่คืออะไรบ้างคุณดู โอเคครับมาดูสูตรครับกันเลยครับ เอามาก็ จะลง มันก็จะลง มันจะสอนลงท้ายคลิปด้วยนะครับผมก็จะสอนลงท้ายคลิปด้วยนะครับ เกมโหมดศูนย์ วางโต๊ะครับ เพไปก่อนเอเพไปก่อน เอเพ ไอ เพไปก่อน ดูล่างกันนะครับ นี่ครับครับได้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับพวกโปเกบอล วิธีครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ โอเคครับผม โอเคครับมาจบคลิปกันเลยครับ Let's go ผมก็จะไปสอนลงท้ายคลิปกันเลยครับผมก็จะไปสอนลงท้ายคลิปด้วยนะครับ ไปดูกันเลย Let's go มาแล้วนะครับมันจะเป็นแบบนี้มันก็จะได้แล้วนะครับ นี่ครับมันต้อง เปลี่ยนชื่อด้วยอันนี้ก่อนนะครับ ได้อย่างนี้ได้แล้วนะครับ นี่ครับอย่างนี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็กดเข้าไปกันเลยนะครับ นี่นะเมื่อเขียนไว้ครับแล้วกดเสมอนะครับ ผมลงแล้วไง กดก็ได้ มันก็จะประมาณมันก็จะเข้าหน้าเกมเลยนะครับ แล้วมันจะเตือนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับมันเขียนอย่างนี้ โปเกมอน B นะครับ โอเคครับ โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย บายแล้วคุณดูบ๊ายบาย